ไม่ว่าช่องสามหรือช่องเจ็ดก็แบกไม่ไหว เปิดห้าละครฟอร์มยักษ์ตัวท็อป ลงจอทั้งเรื่อง แต่เรตติ้งดันแป้กไม่เป็นท่า เรื่องแรกสองเสน่หาคิมเบอร์ลี่-เจมส์ มา เหลือเชื่อมากๆที่เรื่องนี้ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะเมื่อดูชื่อพระนางและแนวละครที่ร้ายๆแรงๆ น่าจะยืนหนึ่งเป็นละครแห่งปีได้เลย แต่ผลลัพธ์เรื่องเรตติ้งกลับออกมาตรงกันข้าม เรื่องที่สองเกาะรักกลหัวใจ ละครเบาสมองดูได้ทั้งครอบครัวของช่องเจ็ดสี ที่เรตติ้งผิดฟอร์มละครช่องมากๆ คาดว่าจุดอ่อนน่าจะอยู่ที่พระนางหน้าใหม่ทั้งคู่ที่ยังเอาคนดูไม่อยู่อย่างเนย ปภาดาและบลิว วรพล เรื่องที่สามรังรักพรางใจ อีกเรื่องของช่องเจ็ดที่ผิดฟอร์มละคร เพราะน่าจะทำเรตติ้งได้ดีกว่านี้จากบทประพันธ์ที่มีคอนิยายหลายคนติดตาม แต่สาเหตุนั้นก็คงจะเหมือนเกาะรักกลหัวใจที่พระนางอย่างโดนัทภรพลและปูเป้เกษรินเอาคนดูไม่อยู่ โดยเฉพาะในกรณีนี้ดูเหมือนจะอยู่ที่นางเอกมากกว่าพระเอกอย่างหนุ่มโดนัท เพราะสาวปูเป้เจอเหน็บแนมมาตั้งแต่เริ่มเรื่องที่สี่ จิตสังหารของช่องวัน สามสิบเอ็ด ละครบู๊ในตำนานกลับมารีเมคใหม่อีกครั้ง แต่กลับลาจอไปเงียบๆ แบบไร้ซึ่งกระแสและเรตติ้ง จุดอ่อนของเรื่องในสายตาชาวเน็ตเวอร์ชันนี้ เปลี่ยนคาแรคเตอร์ให้พระนางเด็กลง แบงค์ทิติ ประกบคู่พีคภรัสยา จนทำให้เชื่อไม่ได้ว่าเป็นละครบู๊ เรื่องที่ห้า ดวงใจในมนตรา ถือเป็นอะไรที่ผิดคาดมากของช่องสามอีกเรื่องกับการคัมแบ็กกลับมาจับคู่กันอีกครั้งของคู่จิ้นคู่จริง โตโน่นิชา ที่เรตติ้งออกมาต่ำกว่าคาดหมาย โดยจุดอ่อนของเรื่องนี้นั้น ชาวเน็ตมองว่าเคมีของโตโน่และนิชาในจอดูไม่ฟินเท่านอกจอ เนื้อเรื่องแนวละครแบบข้ามภพข้ามชาติ ที่ช่วงเวลานั้นช่องสามฉายติดๆกันมากไปจนดูซ้ำซากจำเจน่าเบื่อ